ดูครับ ดอยขะม้อใหญ่มาก นี่คือดอยขะม้อนะครับ ทางไปวัดดอย ทางไปดอยขะม้อ เห็นไหมครับ ดอยลูกใหญ่มาก เห็นไหมครับ จุดนี้ดอยขะม้อ นะครับ พาชมบรรยากาศดอยขะม้อครับ แต่บ่าวสนคงไม่ได้ขึ้นบนดอยนะครับ เพราะว่าหน้าฝนไม่อยากขึ้นนะครับ ให้ชมวิวอยู่ ห่างๆนะครับ นี่คือเส้นทางไปดอยขะม้อนะครับผม บรรยากาศหน้าฝนก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศดีครับ เส้นทางขึ้นดอยขะม้อ นะครับสี่แยก ถ้าตรงไปไปดอยขะม้อ ดอยขะม้ออีกหนึ่งกิโลนะครับ เราส่วนเลี้ยวไปทาง แม่ตีบ มาชมบรรยากาศกับบ่าวสนครับผม เก็บภาพบรรยากาศให้ชม สวยงามครับหน้าฝน รถก็ไม่มีครับ ช่วงนี้ รถชาวบ้านเข้าสวนลำไยกันหมด ถนนโล่งนะครับ ไปครับชมบรรยากาศกับบ่าวสนครับ หน้าฝนนี่ก็สบายตาดีครับ ดูวิว วิวดอย โอบล้อมอยู่ นี่ก็เป็นถนนเลาะคันคลองนะครับ คลองส่งน้ำ ดูภูเขาน้อยใหญ่ครับ ถือว่าวิวก็สวยงามนะครับ วิวดอยสวยๆ ดูครับเห็นวิวภูเขาไหมครับ ภูเขาสวยงาม ตอนนี้เข้าเขตบ้านป่าตึง โอ้โหภูเขาสวยงามจริงๆเลย บ่าวสนก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้ชมนะครับ วิวดอยก็สวย สวยงามครับ เห็นภาพสวยๆอย่างนี้ บ่าวสนก็เลยเอามาฝาก เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ หน้าฝนก็สวยงามอย่างนี้ครับผม วิวดอยสวยๆ สวยงามจริงๆครับบรรยากาศหน้าฝน ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นกัน บรรยากาศหน้าฝนก็ สวยงาม ใครอยากขับรถมาท่องเที่ยวก็มาได้นะครับ บรรยากาศสวยๆถนนดีครับ ดอยข้างหน้าครับสวยงาม ถ้ามาก็หน้าหน้าฝนนั่นแหละครับหน้ามา หน้าแล้งไม่ไม่น่ามาครับ หน้าแล้งมันร้อน บนดอยก็ วิวไม่สวยครับ ภูเขาน้อยใหญ่สลับไปมา แยกเลี้ยวขวาไป อ่างเก็บน้ำแม่ตีบนะครับ แต่บ่าวสนไม่ได้ไปนะครับ นะครับทางเข้าอ่างเก็บน้ำแม่ตีบ ตรงนี้สะพานจะแคบนิดนึงนะครับผม รถสวนกันไม่ได้ ดอยสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูดอยสวยๆกัน ดอยสวยๆครับ บ่าวสนก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม